หมู่บ้านมันไหลบ่หมู่บ้าน
แม่นน้ำใสๆออกเมื่อวาน
นี่ครับ
น้ำเหนื่อยใสๆออกมามื้อนี้ห้องเลย
มันห้องมันเหมือนนะครับแต่เสามาในห้องได้รอบแล้ว4 เดือนแล้วขึ้นแสดงว่าให้ลูกทีอยู่ได้เลยนี่
แม่นให้ลูกพี่อยู่4 เดือน
ใส่พ่อได้ยังมันแรกนี่
ฮะ
สิใส่พ่อใด
พอ KF31
สิใส่ KF31 นะครับเนาะ ลูกมันก็ได้4 เดือนแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม วันนี้นะครับบ่าวหนุ่มพามาบุกคอกพ่อใหญ่สายนะครับ ซุมื้อนี้บ่าวหนุ่มสิถ่ายอยู่ข้างนอกคอกนะครับมื้อนี้สิเข้ามาในคอกแล้วพี่น้องครับ นะครับพอเพิ่นว่านะครับ แม่ โคมนี่นะครับเนาะ ตัวนี้แม่เพิ่นขึ้นนะครับมื้อนี้นะครับเนาะหมู่ว่านนำมันออกนะครับ มื้อนี้ขึ้นนะครับห้องแต่เช้าก่อนครับพี่น้องครับห้องแต่เช้าเลยนะครับเนาะ พอแล้วมื้อแลงเราจะสม KF31 นะครับเนาะ ตอนนี้ถามหมออยู่พี่น้องครับ มาลุ้นกันพี่น้องครับมาลุ้นกันว่า สม KF สิคือบอนะครับผม โคมนี่เราเพิ่นก็เอามาได้ประมาณเกือบเดือนเลยพี่น้องครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าก็ ราคาคุยกันบ่ทันถือใจนะครับผม <laughs> ก็ได้เลี้ยงต่อกันมาถือพอดีก็ช่วง โรคระบาดนะครับเนาะ พอแล้วก็เรียกว่าท่านอยากซื้ออยากขายพี่น้องครับช่วงนี้นะครับ แม่นี่ให้ลูกงามเด้อครับ ให้ลูกบ่ได้ขี้ให้พี่น้องครับเพิ่นเดียวแล้วนะครับผมลำตัวของลูกนะครับเนาะ แม่นี่เป็นวัวไทยนะครับเนาะไทยผสมนะครับลูกก็เป็นลูกผสมบรามันนะครับเนาะ ออกมานะครับแต่ว่าลูกตัวนี้ใบบ่เห็นนะครับผม อ้วนสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้องครับ ขอบพ่อใหญ่นี่บ่มีโรคมีภัยนะพ่อใหญ่เนาะ บ่หนุ่มมาถ่ายคลิปก่อนคลิปพ่นยานะครับเพิ่นก็พ่นยางัวซุมื้อพ่นไล่แมลงนะครับ หิมดำคือมุมเลย
เออตามดี
หมู่บ้านมันไหลบ่หมู่บ้าน
แม่นน้ำใสๆออกเมื่อวาน
นี่ครับ
น้ำเหนื่อยใสๆออกมามื้อนี้ห้องเลย
มันห้องมันเหมือนนะครับแต่เสามาในห้องได้รอบแล้ว พอว่าสิลองใส่เคฟเข้าไปเมืองนะครับ
เออ KF31 ลอง
<laughs> เอามาพี่น้องครับนาลุ้นนะครับผม
ผมไปแล้วผู้ได้มาก็ให้เพิ่นมาคุยกัน
นะครับพอแล้วเราสมมาแล้วผมได้มาจะค่อยไปคุยกันนะครับเนาะ โคมนี่พอแล้วเปิดอยู่99นะครับผม แต่ว่าถ้าสมติดแล้วผมก็คิดว่ากันนาสิประมาณ แสนขึ้นแล้วพี่น้องครับนะครับอาจจะบ่หลายแสนต้นๆนะพอเนาะ
แม่น
นะครับ พองวดตัวนี้ก็ ทางพี่น้องทางเชียงรายนะครับผมมันก็มาถามหลายคนนะครับเนาะ ถามหลายคนแล้วแต่ว่า พอเราไปส่งนะครับมันใกล้นะครับผม ศรีสะเกษเชียงรายนะครับเนาะเราไม่อยากขนส่งใกล้ปานนั้นเพื่อว่านะครับเอาพี่น้องครับ ขอบคุณที่ความสนใจนะครับเนาะ
เออลูกมันงาม
ลูก ตัวไข่เด้บ่แม่นลูกตัวขี้หายเด้
ลูกงามแฮง
พ่อแม่มันก็บ่ได้งามอิหยังมากมาย แม่ก็เป็นงัวบ้านๆนะครับ
เราว่าลูกมันนี่ถามเจ้าของเพิ่นเราว่าเราสมบักปีศาจแดงแม่นบ่เพิ่น
เนาะน่าสิแม่นอยู่ดอกว่า
เออ ไปถามเจ้าของเราแล้วเราว่าสมปีศาจแดงเราว่าน้ำเสือตัวเราว่า
พี่เสือแดงมาให้ลูกแดงดิ
อืม
อาจสิโตบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าหังเนื้อหนังก็พอมี
อืม ผสมปีศาจแดงเพิ่นบอกเจ้าของเพิ่น
เอาเรานี่เป็นหยังคือจังสิใส่เคไปหลบนี่
รอมีใส่ที่แล้วเนาะมันที่มันดังเนาะ
อยาก ได้ลูกใหญ่ๆเนาะ
เอออยากได้ลูกใหญ่ๆ
เพราะว่าต้นนี้ก็ถือว่าบ่ใหญ่แฮงมันเนาะเนาะต้นนี้
เออ สมปีศาจแดงลูกมันยังให้ออกมางาม
แต่ว่ามันหางเนื้อหนังมันโอเคนะครับแล้วก็สีหยังมันก็งามนะครับเนาะ
บาดนี้ใส่ที่
หูงาม 4 เดือนแล้วขึ้นแสดงว่าให้ลูกทีอยู่ได้เลยนี่
แม่นให้ลูกปีลูก4 เดือนลูกมัน4 เดือนแม่มันเนาะ
นะครับ แม่ก็สูงประมาณ100 138 140 138นะครับเนาะ
เออ140นี่
เอามาเดือนก่อนนี่จอยนะพ่อเนาะ
เออจ้อยปานนี้อ้วน
จอยทั้งนี้ทั้งลูกเด้
จ้อยทั้งลูก
มาต้นนี้อ้วนขึ้นพี่น้องครับ
อ้วน สูงงามๆให้ผู้ใดสนใจเรา มาคุยกัน
เอาไงว่าพอเราบ่ได้เฝ้าขายเด้อครับเด้อเราบ่ได้รีบร้อนนะครับเนาะ เราห่อไว้99แล้วก็ถ้ามุเจ้ามักถ้ามุเจ้ามาหอดของต่อ เอาไงมาหอดของมาต่ออยู่ของแล้วรถหายอยู่แล้วพี่น้องครับพอจะซ้ายนี่นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าให้ไปส่งเองเราก็บ่ค่อยสะดวกนะครับเนาะ เรามาคนมาต่ออยู่ของดีกว่ามันยังไงเดี๋ยวเห็นงัวนำนะพอเนาะ
แม่นเด้
มักคือมักบ่มักคือบ่มักเนาะ
มักบ่มักมาเบิ่งเอง
เอาแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจสิยังยากอยู่เพราะว่ามันโรคระบาดนะครับ
มันบ่เป็นดอกโลก ตามันดีอยู่
แต่พอเราเมียนดีเมียนขี้มันยังได้สะอาดสะอาดนะครับเนาะ แป้นแล้วก็ฉีดยาพ่นแมลงนะครับผม นี่ก็แม่สาวอีกแม่สาวหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือหมานะครับผมเอิญว่าผมเอิญหมานะครับ
บ้านมา นะเราไปเยี่ยมนี่นะ
ครบเครื่องนะครับ ลำตัวยาวพี่น้อง
อืม
แม่สาวปีกว่า ขออภัยนะครับเดี๋ยวน้ำไทยนี่ของมันเหมือนนะครับต้องบริไทยถนนนะครับผม ไทยในของนี่มันเหมือนนะครับผม เอาคลิปนี้ก็ไปคลิปสั้นๆนะครับมาอัปเดตเพราะว่า ถ้าเกิดอยู่ท่านพญาสายแล้วสมกับสีไทยให้มึงพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเกิดบ่ท่านก็ บ่เป็นหยังนะครับ <laughs> อยากเห็นกันหรือว่าสมเด้อเด้ว่าสิสม เป็นแต่คือบ่เนาะ แต่ว่าเคฟก็น่าจะได้อยู่เด้ เคฟก็ให้ลูกโครงสร้างดีอยู่
เดี๋ยวตอนหมอมาเดี๋ยวสิโทรหาเดี๋ยวสิให้เกียโทรไปหาหน่อยมา
<laughs>
ลุงด้วยแล้วมาแต่ปศุสัตว์ก่อน
ครับ
ปศุสัตว์
พี่น้องครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับบ่มีสาระอย่างไรพี่น้องครับมาเอามาอวดซื่อๆ <laughs> นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับมันเดินทางลำบากนะครับเนาะ เสือครบรูเนี่ย มันขึ้นแล้วนะครับเนาะ โอเคครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมสวัสดีครับ